ใครไม่อยู่ฟังวันนี้พลาดมาก เพราะว่าวันนี้นะคะตองจะมาอัปเดตดวงทำนายทายทักดวงของชาว 12 ราศีไหนๆก็จะเข้าปีใหม่ไทยแล้วนะคะ นับถอยหลังอีกไม่กี่วัน คือมันต้องอัปเดตความดวงปังดวงเลิศกันหน่อย แล้ววันนี้ชาว 12 ราศีเราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยบอกเลยว่ามีความปังความเฮงกันที่แตกต่างกันไป แต่ยังไงคือดวงดีแน่นอนนะคะ และคำทำนายนะคะเป็นของอาจารย์ณัฐไพ่วิเศษทำนายดวง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์จะทักว่าอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อน อุ้ยตื่นเต้นอะ ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีเมษ และราศีกรกฎนะคะ กลุ่มนี้ต้องให้เป็นโนหนึ่งค่ะ แรงขึ้นแท่น คือต้องยกให้เลยอะต้องยกคำว่าโนหนึ่งให้เลยนะคะ เพราะว่าดวงขาขึ้นมากๆค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะ ต่อจากนี้ไปค่ะ เรียกได้ว่าจะขึ้นแท่นเป็นดวงราชาโชค ฟังแบบนี้แล้วก็แบบหูผึ่งเลยย้ำอีกทีนะคะ ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีกรกฎ คุณคือดวงราชาโชคค่ะ เรื่องต่างๆหลังจากนี้นะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นที่ผ่านมาอาจจะเจ็บหนักมาเยอะ แบบเจออุปสรรคมาเยอะนะคะ มารจะแพ้ภัยตัวเองในหลังจากนี้นะคะ คนดวงมันจะเฮง มันจะปัง มันจะรวยนะคะ ออร่าคุณจะเปล่งประกายออกมา แรงแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว อุ๊ย ใครอยู่4ราศีนี้รายงานตัวใต้คอมเมนต์ด่วนเลย ไปต่อกันที่อีก4ราศีต่อมาค่ะ ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกุม และราศีกันค่ะ เรียกได้ว่า4ราศีนี้ค่ะ ดวงปลดล็อกคลี่คลายค่ะ หากมีเรื่องที่เศร้าโศกนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะหายทุกข์ การปลดล็อกอย่างนี้นะคะ คือ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดอยู่ในใจนะคะ เสมือนว่า ตอนนี้จะมีบางอย่างมาช่วยคุณมา support คุณนะคะ ส่วนใครที่รอโอกาสอยู่นะคะ ต่อไปก็จะสำเร็จ จะมีข่าวดีมาให้คุณชื่นใจใครอยู่สี่ราศีนี้ยกมือหน่อยตองด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนะเมื่อกี้นะ ดวงจะได้ปลดล็อกคือชาวราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกุม และราศีกันนะจ๊ะ รออยู่รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ปลดล็อกแน่นอนและสุดท้ายค่ะ กรุ๊ปสุดท้าย4ราศีสุดท้ายค่ะ ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีตุล และราศีมังกรนะคะ ดวงค้าขายธุรกิจสุดปังค่ะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าฮอตมากค่ะ ดวงเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ออร่าจับเวอร์ผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเนี่ยจะคอยมาสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็นจังหวะที่ถ้าเกิดอยากสร้างแบรนด์ก็คือสร้างเลย เพราะจะเป็นที่รู้จัก มีการติดต่อเจรจาการลงทุนหยิบจับอะไรในช่วงนี้คือปังแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างคะชาว 12 ราศีแต่ละราศีก็ดวงเด่นดวงปังแตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปังๆเลิศๆรับส่งการรับปีใหม่ไทยกันทุกคนนะคะ ใครที่อยากให้คำทำนายเป็นจริงนะคะ ก็อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายกดสาธุรัวๆและที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจดวงดีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย